วัสดีค่ะ เปิดร้านไอศครีมกันค่ะ แต่อ่าที่อเมริกาเนาะอยากทานไอศครีมบรรยากาศดีๆวันหยุดเนี่ย มันก็หาร้านสวยๆยากเราก็เลยแต่งบ้านเราแต่งสถานที่เรานะคะ เป็นที่นั่งทานไอศครีม ไอศครีมชอบแบบไหนก็ซื้อมาได้เลยจ้ะนี่ที่อเมริกาหลากรสทั้งนั้นเลยค่ะอ่ามีหลายรสชาติให้เลือกหลายสีสัน อย่างเช่นเราชอบ butter pecan นะคะคาราเมล delight มะนาว สตรอเบอรี่ช็อกโกแลตอย่างนี้นะคะ เราก็ซื้อมากันได้เลย แล้วทีนี้บ้านกาแฟโรงคั่วกาแฟไทยในอเมริกาโรงคั่วกาแฟต้องเป็นไอศครีมกาแฟใช่ไหมคะ ที่เราเรียกว่า Affogato นะคะ Affogato นะคะ เป็นเอสเปรสโซ่แล้วก็วานิลา แต่ทีนี้ถ้าเพื่อนๆชอบไอศครีมแบบไหนนะคะ ก็ปรับเอามาได้แล้วก็จัดบ้านสวยๆนี่ จะแต่งหน้าท็อปปิ้งนะคะ ด้วยถั่วด้วย เอ็ม แอนด์ เอ็ม ด้วยผลไม้ก็จัดไปเลยค่ะ จะเพิ่มราดซอสคาราเมลก็ราดไปเลย เพราะยังไงทานกับกาแฟจาก Best Time Coffee ค่ะ ก็อร่อยอยู่แล้วนะคะเนี่ยวันนี้เราทำกาแฟจากกัวเตมาลาช็อกโกแลตนะคะ เพื่อให้เข้ากับบรรยากาศ coffee หวานๆจากเป็น Affogato นะคะไอศครีมกาแฟ แล้วเราก็ชอบไอศครีมแบบไหนเราก็จัดซื้อมาเลยนี่จัดเสิร์ฟมาเลย นอกจากนี้ก็มีเม็กซิกันคาราเมลค่ะ มี Land of Smile Best Coffee from Thailand ค่ะ Tasty มาก ๆ เลยเราก็จัดกันเลยค่ะ นี่เราชอบรสไหนนะคะสำหรับเรานะ เราชอบอ่าเราชอบรสอ่า pecan นะ vanilla pecan butter pecan นะคะ นี่จัดเสิร์ฟ พี เอ็ม เค เอาด้วยไหมคะ <laughs> เดี๋ยวเราต้องไปซื้ออันนั้นมานะลูกนะ ซื้อไอศครีมอ่าซื้อที่ตักไอศครีมเนาะที่เป็นสกู๊ปนะคะ เรายังไม่มีไม่เป็นไรแล้วก็ปรับตามที่เรามีเนาะเพราะยังไงที่นี่ก็ต้องทำเองจัดแต่งเองค่ะ <laughs> ความจริงไงคุณแม่ชอบเอาดอกไม้มาจัดแต่งด้วยนะจานใหญ่ ๆ เลยนี่เป็นสกู๊ปไม่สวยเราก็เอาผลไม้เอาอะไรมาจัดแต่งเอาเนาะว่าไหมพีเอ็มเคอ่านี่เป็นผลไม้ไปด้วยสวยๆไปด้วยทำไปด้วยที่สำคัญ tasty ความหอมจาก coffee <laughs> เพื่อนๆรับไหมคะ เอารสไหนดีคะ สีรุ้งก็มีนะคะ เข้ากับบรรยากาศ Four Season สีรุ้งเราก็มีทีนี้นะคะ banana ด้วยเนาะ banana เป็นผลไม้ไปด้วยเลย <laughs> เป็นผลไม้ไปด้วยเลย <laughs> นี่ชอบชอบมากท็อปปิ้งด้วยดอกไม้ที่บ้าน <laughs> ราดคาราเมลแบบนี้นะคะ ถึงจะเป็นแอฟริคาโต โอ้ อ้าว อืม Enjoy ค่ะ Sweet time จัดผลไม้กันค่ะ มาค่ะ น่าทานมากเลย อืม Enjoy ไอศครีมดี กาแฟดี best coffee best ice cream Affogato ชื่นใจมากเลยค่ะ เป็นอะโวคาโด ไอศกรีมองุ่น ไอศกรีมอะโวคาโด ได้ประโยชน์ด้วย เป็น banana split ก็ได้นะคะ นี่ enjoy ค่ะ อืม